ตาเอ๋วันนี้MadamPam มาอยู่กันที่คลินิกทำฟันกันอีกแล้วนะคะ หลายคนก็สงสัยว่า ฟันสวยขนาดนี้เนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง วันก่อนจำได้ไหมคะ คุณวิทย์ได้มาพิมพ์ฟันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับแบรนด์ดัดฟัน Zenyum ซึ่งหมายความว่าอะไร ซึ่งหมายความว่าฟันหมาของคุณวิทย์จะหายไปแล้วนะคะ แต่ไม่หายปากหมาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ค่ะคือแบบต้นแบบของฟันคุณวิทย์เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า พร้อมกับนี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ครอบฟันหรือตะกร้อหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่บอกว่ามันคือที่ดัดฟันใส โอ้โหกล่องใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่เขาอธิบายกันดีกว่านะคะว่า
บอกว่าจะไม่บอกแต่ก็บอกไปแล้ว บอกว่าเราจะไม่บอกว่ามันคืออะไรแต่มันคือที่จัดฟันใส
เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันนะคะ หลุดไปแล้วค่ะจบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันดัดฟันใสเนี่ยทำอย่างไรบ้างโดยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยอธิบายกัน เห็นเขาบอกว่าโอ้โหไม่ใช่ย่อยค่ะMadamPamขาดู นี่30 กว่าชุดนะคะ ซึ่งเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ และที่สำคัญค่ะ มาหาคุณหมอแค่ครั้งเดียว จบรู้เรื่องฮะ
ดูนู่นดูนู่นดูนู่น
โอ้ดู หัวเขาเรียกนะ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  มีการส่งซิกกันนะจ๊ะมีการส่งซิก
คนดูไม่เข้าใจคืออะไร
ไม่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าภรรยาตัวอย่างนะคะ เราสั่งกาแฟค่ะ
ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากิน
แค่หนึ่งจักรวาลด้วย
เอากาแฟมา <laughs> กาแฟร้านที่หนึ่งจักรวาล <laughs> มาแล้วมาแล้ว
เมียทำงานที่นี่
แกะให้ด้วยค่ะ แกะให้ด้วย หลอดนั่นแหละแกะด้วยค่ะ เมียทำงานที่นี่ไง แล้วผัวก็ส่งมาทำงานที่นี่เพื่ออะไรหารายได้เสริม
ผัวเปิดร้านกาแฟข้างๆ
นี่ดูนะคะ เนื่องจากเป็นพยาบาลนะคะ รักษาความสะอาดเป็นอย่างยิ่งนะคะกลัวMadamPam
มีหน้าล่ะ
ผมคออย่างนี้มืดสิคะ
มีหน้าล่ะคราวก่อนมาเนี่ยถามด้วยเอากาแฟไหมคะเอากาแฟไหมคะสั่งได้นะคะ
เชียร์เก่งเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ย
เป็นการบริการที่ดีค่ะ
เหรอคะแหมไม่รู้นะ
ขอบคุณนะคะ
สมัยก่อนเนี่ยก่อนฝนไม่ตกก็เชียร์เบียร์อยู่ แต่ผัวบอกให้ลาออกมาขายนะมาเชียร์กาแฟแทน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ศูนย์ทันตกรรมไมเดนเดี๋ยวเราไปให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการใส่ที่ดัดฟันใสกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่าปกติเนี่ยเขาดัดฟันเนี่ยมันก็จะเป็นยางใส่อย่างนี้นะคะ มีเหล็กให้ด้วยโอ้โหนี่ฝ่ายแผนกจัดฟันเสริมอันนี้ฟันปลอมเหรอคะ
ใช่ค่ะของปลอม โมเดลค่ะโมเดลฟัน
<laughs> โมเดล จัดฟันสวยกว่ากูอีก ปกตินะคะเขาก็จะดัดฟันกันแบบอย่างนี้ แต่เราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นว่าเฮ้ยแอปว่าดัดฟัน แต่ว่าไม่รู้ว่าดัดฟันอ่ะโอเคเนี่ยเราดูนะคะ อันนี้เนี่ยมีลายโด่งลายดอก ติดไปก็ไม่เห็นนะก็เหมือนเดิมนะ จริงๆเขาเลือกสีได้ไง
ก็จะเป็นรูปดอกไม้รูป
มีรูปดอกทองไหมคะ
จะเป็นรูป เอาดอกทองไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ดอกทองไม่มี
มีแต่ดอกสีเหลือง
เอามีแต่ดอกสีเหลืองนะคะอร่ามตา เอาเป็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าไม่ดัดแบบนี้เนี่ยจะดัดยังไงหลายคนคงสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะไป เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยก่อนที่คุณวิทย์จะครอบฟันนะคะ ก็แอบหลายคนสงสัยแล้วใช่ไหมคุณวิทย์หายไปไหนถือกล้องอยู่นะคะ เพราะเราเป็นผู้หญิงบอบบาง เราไม่สามารถถือกล้องได้นะคะเราอยู่กับเจ้าหน้าที่รายงานตัวนิดนึงค่ะน้องบัตเตอร์ฟลายค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพราวนะคะเป็นแผนก After Sale ของทาง
<laughs> ค่ะ
Zenyum ค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะดูแลลูกค้านะคะ ตั้งแต่เริ่มการรักษาจนจบการรักษาเลยค่ะ
ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดดัดฟันกับ Zenyum เนี่ยหนูก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งคอยให้คำปรึกษาและการสอบถาม
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างใช่ไหมคะอุ้ยฟันสวยจังเลยอันนี้ดัดฟันหรือเปล่าคะ
ดัดอยู่ค่ะ
อ๋อนี่ดัดอยู่ด้วยแต่ดูไม่รู้เลยนะคะดูเหมือนว่าไม่ได้ดัดเลย
ใช่แล้วก็ฟันล่างหนูจะมีเกี่ยวยางด้วยนิดนึง
อ๋อเกี่ยวยางเพื่อ
เหมือนดึงฟันค่ะ
อ๋อคิดว่ากันหลุดค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาให้น้องพราวเนี่ยอธิบายกันดีกว่า ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นรูปเอ็กซเรย์ฟันของคุณวิทย์นะคะ แล้วก็ทำตัวอย่างมาให้ดูว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูข้างในนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ระยะเวลาของคุณวิทย์เนี่ยอยู่ประมาณกี่เดือนคะ
อันนี้ 13 ชุดจะประมาณ 6 เดือนครึ่งค่ะ
6 เดือนครึ่ง อุ๊ยเข้าใจว่า8
ใช่ค่ะ
เดือนนะตอนแรกอันนี้เนี่ย
6เดือนครึ่งค่ะ
6 เดือนครึ่งอ่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องพราวอธิบายกัน เดี๋ยวเนี่ยเราจะต้องพบคุณหมออีกหรือเปล่าคะ ก็ต้องพบคุณหมอก่อน
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องใช้ให้ถูกวิธี เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยดัดฟันน่ะต้องเข้าคลินิกทุกสัปดาห์ทุกเดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเวลาเพราะว่ารถติด ซึ่ง Zenyum เนี่ยสามารถที่จะมาหาหมอแค่ครั้งถึง2 ครั้ง ไม่เกิน3 ครั้งอ่ะ
ฮะ
ก็สวยเลยโอ้จริงหลายคนที่แบบว่าอายที่ว่าจะติดยงติดยางอะไรอย่างเงี้ยเหมือนน้องเขาเนี่ยก็ครอบอยู่นะคะ
จริงเหรอ โอ้โห
ซึ่งแบบว่าแอบแอว่าดัดฟันนะคะ <laughs> ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเอ้ยฟันเหมือนแบบของคุณวิทย์เนี่ยฟันเรียงอยู่แล้ว แต่ได้สวยได้อีก
ใช่สวยได้กว่านี้อีก
ดังนั้นเนี่ยเราก็มาให้น้องอธิบายดีกว่าว่าทำอย่างไรบ้าง ภายใน 6 เดือนนะเนี่ย
ได้ค่ะ ก็อุปกรณ์นะคะ จะมีเลขบอกอยู่ตรงนี้ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 จะมีเลขบอกนะคะ 1 ชุดจะมี 2 ซองนะคะ โดยจะแบ่งเป็น medium แล้วก็เป็นแบบ hard นะคะ ตัว medium มันจะนิ่ม แล้วก็ยืดหยุ่นกว่าบางกว่าทำให้เราใส่ก่อนแล้วเราก็จะค่อยๆเคลื่อนฟันไปทีละนิดจะไม่เจ็บมาก เราใส่อุปกรณ์นะคะ 1 ชิ้นเนี่ยก็คือเป็นตัว medium 7 วันแล้วก็เปลี่ยน
ค่ะ
week หน้าเป็นตัว hard นะคะ อีก 7 วัน ตัวนี้มันก็จะหนากว่า แล้วก็จะตึงๆนิดนึง
แข็งกว่า
ใช่ค่ะ แล้วจะตึงๆ เจ็บๆ ประมาณ 1-3 วันแรกนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพอวันต่อๆไปวันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เนี่ยจะเริ่มสบายละ แล้วก็เปลี่ยนเองไปเรื่อยๆได้เลย ไม่ต้องมาพบคุณหมอบ่อยๆ แต่คุณหมออาจจะมีนัด
ค่ะ
follow up บ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่สะดวกสามารถ
ค่ะ
follow up ผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันเนี่ย ซึ่งหลายคนนะ <laughs> บอกว่า เฮ้ย ต้องปรึกษาคุณหมอหรือว่างงอะไรอย่างนี้เนี่ย เราสามารถสอบถามทางโทรศัพท์ได้ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มีแอปพลิเคชัน ว่าตอนนี้เนี่ย ฟันของคุณเนี่ยเลื่อนไปประมาณเท่าไหร่ จัดเรียงอยู่ในรูปแบบไหน เฮ้ย มันสะดวกจริงๆค่ะ นี่เลยค่ะ แบรนด์ Zenyum นะคะ ตอนแรกกูคิดว่าอ่านว่าเซนยำนะคะ ยำยำกันต่อไปค่ะ และต่อจากนั้นนะคะ หลังจากที่โหลดแอปกันมาแล้วเนี่ย เราก็จะให้น้องอธิบายกันนิดนึงว่าการปรึกษาการพูดคุยเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าอีคุณวิทย์เนี่ยน่ารำคาญไหมบอกว่าให้อัดแล้วไม่อัดทองอ่ะโอเค งั้นนะคะ เราให้น้องอธิบายแอปกันดีกว่านะคะ
เวลาเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือกดเข้าไปติดตามการรักษาตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
อืม
อันนี้จะเป็นวันแรกที่ใส่อุปกรณ์นะคะ แล้วก็จะมีตัวสีฟ้าๆวิ่งวิ่งไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พอครบกำหนด
ค่ะ
7 วันที่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์คำว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ตรงนี้จะกลายเป็นสีเหลืองนะคะ
ค่ะ
ก็ให้กดเปลี่ยนอุปกรณ์ตรงนี้ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปอัปเดต
อืม
คุยกับคุณหมอมีข้อสงสัยอยากจะปรึกษาคุณหมอหรือว่าทางพนักงานของทาง Zenyum นะคะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ อ่า
ตรงนี้ก็สามารถพิมพ์แชทเข้าไปหาคุณหมอได้เลย ตอนนี้มีอาการยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะเอ๊ะ เดี๋ยวพี่ถามนิดนึง บางคนอาจจะไม่เข้าใจ เราต้องใส่ก่อนนอนด้วยไหมคะ
ใส่ตอนนอนค่ะ
ตลอด 24 ชั่วโมงไหม
เรา ใส่ทั้งวันเลยถอดตอนกินข้าวค่ะ วันละ 20-22 ชั่วโมง
อ่า แล้วก็เวลาแปรงฟันก็ถอดออก
ถูกต้อง
โอเค
แล้วก็เรายังมีวิธีการดูแผนการรักษาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ จะเป็นวิดีโอว่าเราฟันเราจะขยับเขยื้อนไปยังไงบ้าง
ค่ะ เอาล่ะค่ะ ซึ่งคนที่ติดตาม MadamPam ก็อาจจะไม่ได้ฉลาดเหมือน MadamPam นะคะ ก็คือโง่เหมือนกูนั่นเอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาถามกันนิดนึงว่าน้องพราวคะ แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบว่า เฮ้ย MadamPam คะวันนี้พี่ลืมใส่อะค่ะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย อีแฟนคลับไม่ถามแล้วค่ะ หนูว่ามาถามพี่ MadamPam คะ ถ้าลืมใส่วันหนึ่งเนี่ย จะทำอย่างไรดีคะอ่ะหนูช่วยอธิบายหน่อยอ่ะ
ถ้าเกิดว่าปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าลืมใส่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะแนะนำว่าให้ใส่ต่อให้ครบกำหนด 7 วัน แต่ถ้าเรา
อืม
ลืมใส่ 2-3 วันเลยเนี่ย เราก็จะเพิ่มระยะเวลาในการใส่ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ แนะนำว่าให้ติดต่อทาง Customer Care หรือว่าทาง After Sale ก่อนนะคะ
ไม่ต้องถามนะคะ แฟนเพจ MadamPam ไม่รับผิดชอบใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดอาการลืมนะคะ จริงๆแล้วพยายามใส่ไว้ตลอดเวลา แผนการดัดฟันเนี่ยจะได้เป็นไปในตามระยะเวลาที่กำหนดไว้นะคะ พยายามอย่าลืมค่ะ ลืมโทรหาผัวได้แต่อย่าลืมดัดฟันค่ะ ตอนนี้นะคะหลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมคุณวิทย์ถึงดัดฟันเป็นครั้งที่2หลายคนสงสัยกันมากเพราะอะไรขี้เสือกนะคะ <laughs> คุณวิทย์เนี่ยผ่านการดัดฟันมาแล้ว1ครั้ง แต่ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ทำไมล่ะคะถึงไม่ใส่ อ๋อพอดีไงรักความสะอาดเอาไปโยนในน้ำร้อน ชิบหายค่ะ ชิบหายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์แล้วการจัดฟันแบบใสเนี่ยค่ะคุณน้องขาสามารถทำอย่างไรได้บ้างจำเป็นไหมว่าเราดัดฟันเสร็จแล้วเราต้องใส่รีเทนเนอร์ไหม
จำเป็นค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการจัดฟันแบบเหล็ก
ค่ะ
หรือว่าจัดฟันแบบใส การจัดฟันทุกรูปแบบนะคะ หลังจากที่เราจัดฟันเสร็จแล้วค่ะจำเป็นที่จะต้องใส่รีเทนเนอร์เพื่อที่จะประคองฟัน
อ๋อ
ใช่
นี่เข้าใจว่าดัดเสร็จแล้วเสร็จเลยเหมือนทำนมเสร็จแล้วเนี่ยใช้งานได้ตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ ไม่ได้
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือแบบว่าไม่เหมือนซิลิโคนนะ <laughs> อันนี้ฟันค่ะ ไม่ใช่ซิลิโคน สามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าต้องครอบไว้นิดนึงเพราะว่าการฟันเคลื่อนแล้วก็เพื่อการคงที่ของโครงฟันนะคะ
ใช่ค่ะ ฟันใช่
กินข้าวล่ะ
กินข้าว
เวลากินข้าวนะคะ ก็ต้องถอดอุปกรณ์ทุกครั้งเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเราก็รับประทานอาหาร 1 ไม่อร่อยค่ะ 2 ก็คือสกปรกด้วย แล้วก็อุปกรณ์อาจจะแตกได้ค่ะ
อ๋อมีการแตกได้ด้วยเหรอคิดว่าไม่แตกนะซึ่งเราก็เข้าใจมาตลอดว่ากินได้เลยอะไรอย่างนี้ไม่สามารถใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะถ้าแบบใส่ไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นนะคะรู้ข้อจำกัดกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทำตามกันนะคะ
แล้วถ้าเกิดจะด่าแฟนต้องถอดไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องถอดค่ะ ด่าได้เลย พูดชัดแน่นอนค่ะ
จริงเหรอคะ ได้ยินไหมคะคุณวิทย์ ได้ยินไหมคะ
<laughs> ได้ยินจ้ะ
นี่ขนาดไม่ใส่ที่ดัดฟันนะคะเอาใหม่ไหมคะคุณวิทย์
<laughs> พอแล้วจ้ะ
มองหน้าMadamPam นะคะ
ไม่เอาแล้วจ้ะ
<laughs> และพอมาถึงช่วงทำความสะอาดนะคะไม่ได้ล้างห้องน้ำนะคะไม่ได้ล้างตู้เย็นแต่ล้างที่ครอบฟันนะคะซึ่งตัวดัดใสเนี่ยมีวิธีทำความสะอาดอย่างไรบ้างคะคุณน้อง
วิธีทำความสะอาดนะคะ เราจะใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดกับน้ำเปล่าได้เลยค่ะ
แปรงขัดส้วมได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ ใหญ่ไป
อ๋อตายแล้วชอบเล็กๆก็ไม่บอก <laughs> อ่ะแล้วต้องใช้น้ำยาอะไรไหมคะแบบว่าเหมือนกับน้ำยาบ้วนปากหรือว่าใช้ยาสีฟันหรือว่าใช้ซันไลต์ดีคะ
ไม่แนะนำเป็นน้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะแนะนำเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวเลยใช่ค่ะ
น้ำเปล่า
เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนผสมอะไรที่มันไปเกิดการระคายเคืองหรือว่าทำปฏิกิริยากับตัวอุปกรณ์ได้ค่ะ ก็เลยให้แนะนำเป็นน้ำเปล่าค่ะ
แนะนำนะคะไม่ต้องเสือกเอาน้ำร้อนด้วยนะคะเหมือนรอบที่แล้วคุณวิชชิบหายด้วยน้ำร้อนนะคะทุกคนค่ะบอกไว้เลยว่าอย่าเสือกค่ะการล้างกับน้ำที่เป็นอุณหภูมิปกติของห้องดีที่สุดและจำเป็นไหมคะว่าจะต้องเป็นแบบว่าน้ำดื่มโพลาริสเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเอาไม่ต้องใช่ไหมกับน้ำประปาก็ได
อ๋อไม่ต้องค่ะน้ำอะไรก็ได้ แต่ถ้าสะอาดก็ได้ค่ะ
้
แล้วแต่เลย
อ๋อ เอาน้ำจากเทือกเขาหิมาลัยนะน้ำแร่อะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากแบบเป็นคนรักความสะอาดอะไรอย่างงี้ได้
ได้ นะคะบอกไว้เลยค่ะคุณแม่บอกไม่ให้ทานน้ำเปล่าค่ะคุณแม่ให้ทานน้ำแร่จากเทือกเขาหิมาลัยค่ะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็พาคุณวิทย์มาหาคุณหมอแล้วนะคะ
ครับ
บัตเตอร์ฟลายมารายงานตัวนิดนึงค่ะคุณวิทย์ขา
ใครนี่
คุณนะคะรายงานตัว
ผัวMadamPam ยังต้องรายงานตัวอีกเหรอ
ไม่ไงบางคนเขาอาจจะไม่รู้จักไง
อ๋อผมเป็นผัวMadamPam ครับผู้หญิงที่สวยมากๆครับแต่เวลาล้างหน้ามานี่ดูไม่ได้เลยครับ
นี่มึงรักกูจริงปะเนี่ย
<laughs> รักจ้า
ตอนนี้นะคะเราก็กลับกันมาอยู่กับคุณหมอกันนะคะที่คลินิกชื่ออะไรคะคุณวิทย์
ไมเดนทันตกรรมใช่ไหมครับหมอ
คิดว่าจะจำไม่ได้นะคะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกับคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอเนี่ยอธิบายดีกว่านะคะ
ครับสวัสดีครับคุณหมอสวัสดีครับสวัสดี
ตามนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะนะคะคุณหมอแล้วก็ทีมงานนะคะ
ตามนี้นิดนึงนะคะนิดนึง ก็อันนี้เป็นแผนการรักษาของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวตะไบฟันแล้วก็ใส่เครื่องมือแค่นั้นเองง่ายค่ะไม่เจ็บด้วย
ค่ะ อ๋อ คือดูง่ายมากเลยนะคะคุณหมอขา เอาละค่ะตอนนี้นะคะอมน้ำนะคะเขาบอกว่าอมน้ำเสร็จปุ๊บพ่นใส่หน้าดิฉันเลยค่ะคุณวิทย์ <laughs> เอากลืนเลยค่ะกลืนค่ะกลืนค่ะกลืนสิคะ
อืมอืมอืม
<laughs> 30 วินาทีแล้วกลืนเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้นะคะทำความสะอาดนิดนึงกันหมอแบบว่า <laughs> สงสารหมอนะคะ
ได้เลยนะคะ
กลืนได้เลยค่ะเอาบ้วนทำไมอุ้ยตายแล้วทำไมเหลืองอย่างนั้นล่ะคะขี้ฟันเหรอคะคุณวิทย์
ขอบคุณครับ หมอครับช่วยเอาภรรยาผมออกไปทีครับ
<laughs> นะคะสำหรับคลินิกนี้เนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเป็นกันเองนะคะแล้วก็พนักงานน่ารักมากนะคะนอนค่ะคุณวิทย์นะคะแล้วฝั่งนู้นก็จะแอบกองเชียร์กันนั่งเมาส์กันอยู่นะคะ นะคะฝากร้านกาแฟไหมคะ <laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะคุณหมอก็จะต้องทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์ฟันนะคะแล้วที่เราเห็นอยู่ในถ้วยอันนี้เนี่ยก็คือตัวของฟันที่ใส่ในครั้งแรกนะคะก็จะเป็นแบบว่าใสๆอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยก็จะครอบเข้าไปในปากคุณวิทย์นะคะพี่หมอเนี่ยกำลังทำความสะอาดฟันและก็อันสีส้มๆนั่นคืออะไรคะพี่หมอ
คือฟลูออไรด์ค่ะป้องกันฟันผุแล้วก็ลดอาการเสียวฟันตอนที่เราตะไบฟันนะคะ
อ้าวเหรอคะถ้าอย่างนั้นน่ะพาโลดอนแท็กไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ลดอาการเสียวฟันนะคะเพราะลูกค้าเขาชอบมากเลยใช่ไหมคะพี่หมอ
อ่ะเดี๋ยวหมอให้ถุยออกนะคะแล้วก็หลังจากเนี้ยครึ่งชั่วโมงห้ามดื่มน้ำห้ามทานอาหารนะ
อ๋อนี่คือการเคลือบฟันนะคะ
ใช่ค่ะเคลือบฟลูออไรด์
ค่ะ
บนน้ำ
แต่น้ำลายนะคะ ไม่ใช่บ้วนน้ำ
คุณอย่าคายเลยเสียดาย
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณหมอก็เคลือบฟลูออไรด์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ห้ามทานอะไรเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเป็นไงอร่อยไหมคุณ
รสสตรอเบอรี่ด้วย
อ้าวรสสตรอเบอรี่เหรอรสส้มนะเมื่อกี้
เอาเหรอ รสส้มจ้ะ
ที่แต้มไปเป็นรสส้มนะคุณ
รสส้มจ้ะอร่อยส้มมากเลยครับ
เหรออันนี้เนี่ยเขาบอกว่ากินแล้วไม่อ้วนด้วยนะ
จริงอ่ะ
นะคะอ่ะคราวนี้ก็บ้วนแล้วเราก็นอนต่อแล้วคราวนี้คุณหมอจะครอบตะกร้อให้คุณวิทย์แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
ที่นี่เนี่ยคลินิกสะอาดมากเลยนะคะ
เวลาเราใส่อะเอามีกระจก
คุณหมอก็จะให้ดูกระจกด้วยใช่ไหมคะ
อ่า
มือซ้ายค่ะ มือซ้ายนะ
มันก็จะตรงล็อกฟันเราพอดีเนาะฟันบนก็ใหญ่ๆนะ เดี๋ยวก็ชินชิ้นแรกอาจจะงงๆนิดนึง
ค่ะชิ้นแรกอาจจะยังงงๆอยู่นะคะ
นะคะแล้วก็กดลงไป
อื
แค่นี้เองแนบๆนะเสร็จแล้วก็ฟันล่าง
ม
เอาซี่เล็กเนาะ หันออก
ค่ะ
แล้วทีนี้มันยังไม่แน่นจะมียาง
ค่ะ
อ้าวยางไปไหน เนี่ยค่ะยางให้กัดให้เคี้ยวอะค่ะ
เคี้ยวเพื่อ
เคี้ยว จำความรู้สึกตอนนี้นะมันจะยังไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่เคี้ยวเพื่อให้มันแนบเข้าไป
อ๋อค่ะเคี้ยวเพื่อให้
อ่า
กัดนะคะ
มันแนบเข้าไปนะคะ
เคี้ยวแบบบด
feel แบบเคี้ยวหมากฝรั่งไหมคะพี่หมอ
บดแบบว่าบี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกไหมว่ามันแน่นขึ้น
แน่นครับ
เออ นั่นแหละ
ซึ่งมันเหมือนกับการไล่อากาศไหมคะพี่หมอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
มันก็จะค่อนข้างแบบพอเสร็จแล้วมันจะเป็นสุญญากาศอ่ะ
ค่ะ
อืม
เอออ่ะโอเค
เฮ้ยเหมือนไม่ได้ใส่เลยอะ
ถือว่ามีแรงอะไรประมาณ นี้ ง่ายกว่า
อ๋ อ
ค่ะ
ปึ๊บแค่เนี้ย
อืม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้าไม่ออกจริงๆเดี๋ยวหนูงัดให้ค่ะหนูรอเวลานี้มานานแล้วค่ะพี่หมอขาถ้าเขาบอกว่าถอดไม่ได้ปุ๊บหนูงัดออกให้
แค่นี้เอง
อืม
เลย
ง่ายมาก อ่ะเดี๋ยวหมอให้ทำเองให้ดูหน่อยว่าถึงจะปล่อยกลับบ้าน
อืม
นะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าถึงแม้ว่าพลาสติกใสๆจะดูไม่มีแรงแต่มันมีแรงเยอะมากเลยนะ
ใช่สิตั้งกี่หมื่นล่ะ <laughs> ใช่สิตั้งกี่หมื่นล่ะ
จ้า
อะนะคะ
ไหนครับโอ้ขอบคุณครับอันนี้ข้างบนข้างล่างอะครับ
อันนี้ดู
นะคะจบปริญญาตรีแต่ไม่รู้นะคะอันไหนบนอันไหนล่างนะคะ
โอ้ถ่ายง่าย ถ่ายฮ่าฮ่า
โอเคอันนี้ค่ะ
อันนี้คือการจำลองก่อนฟันจะหายไปแล้วต้องใส่ฟันปลอมนะคะ
ใส่ง่าย
<laughs> ใส่ง่ายเคี้ยวยางค่ะ
ใช่ ครับ
อีดอกทำเองสิคะหมอบอกนะคะหมอไม่ตามไปถึงบ้าน <laughs>
ถ้าวันไหนยางไม่มีเดี๋ยวจะขอยืมนิ้วเธอมาเคี้ยว
เคี้ยว ได้ค่ะเดี๋ยวยกหัวแม่ตีนให้เลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เป็นไงคะแน่นขึ้นไหมคะ
นั่นถูกไหม
ถ่ายง่าย
เฮ้ยผลิตภัณฑ์ของ Zenyum เขาดีเนาะ ง่ายมากเลย
พอลองใส่แล้วลองถอดออกมาค่ะ
ครับ
กลัวกลับบ้านแล้วถอดไม่ได้
อ๋อ
อ๋อค่ะเดี๋ยวหนูแงะให้ค่ะ
ข้างในจะง่ายกว่า
งัด
โอ้
อีดอกสมน้ำหน้าเคี้ยวเยอะนะ งัดไม่ออกงัดไม่ออก ทำไมพี่หมอดูสะใจจังเลยคะ
ไม่คือหมอเห็นแล้ว ว่าคุณวิทย์เก่งแล้วใช่ใช่
นะคะสมกับที่จบปริญญาตรีมาจากจันทร์เกษมแล้วค่ะ
โอ้ออกแล้ว
แค่นั้นแหละ
ออกแล้วอุ้ยน้ำลายยืดจ้ะ
ค่ะวางนี้ก็ได้ค่ะ
ไม่เซ็นเซอร์ด้วย
ไม่เซ็นเซอร์นะคะ ล้วงค่ะ นะคะเอาล่ะและฝากไว้นิดนึงสำหรับใครนะคะที่อยู่แถวรามอินทรา109ใช่ไหมคะกับคลินิกไมเดนนะคะสามารถ
จ้ะ ค่ะ
อืมถอดได้แล้วขอบคุณมากเลยครับ
มาหาพี่หมอได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยสามารถไปที่ไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านคุณถูกไหมคะคุณวิทย์
ใช่และสำหรับคนที่ยังไม่เคยดัดฟันนะครับอยากจะบอกไว้ก่อนว่าเห็นอุปกรณ์นี้ไหม
ค่ะ
มันมีอาถรรพ์
อาถรรพ์อะไร
ใครก็ตามที่ไม่ใช้กล่องนี้และใช้กระดาษทิชชู่เก็บนะครับหาย
อยู่ในถังขยะ
100% หาย
100% นะคะดังนั้นเนี่ยคุณวิทย์ต้องอยู่ใกล้เมียตลอดนะคะเพราะเมียเนี่ยจะเป็นคนเก็บกระป๋องสีฟ้านี้ไว้นะคะ
หมอครับใส่ง่ายใส่ง่ายกว่าตอนใส่เมียอีกครับอุ๊ย หมายถึงว่า
ก็ มันตันแล้วค่ะคุณขาบอกหมอว่าเย็บเหลือ3 เซนพอ
<laughs> ดีนะช่องเธอเด็กไม่ดูเยอะ
นะคะเด็กเขาไม่ดูไงเพราะอะไรแม่ห้ามนะคะ
แหมทำเป็นแบบว่า innocent กันทั้งห้องเลยอ่ะ
ใส่ซื่อค่ะเป็นสาวพรหมจรรย์กันทั้งห้องนะคะ
ใช่
สาวพรหมจรรย์นะคะดูนะคะในห้องนี้เป็นสาวพรหมจรรย์กันหมดเลยค่ะ
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งนั่นคืออะไรเอามาจากกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ใส่ตลอดเวลายกเว้นตอนทานข้าว
ครับ ใส่ตลอดเวลายกเว้นตอนทานข้าว
กับแปรงฟัน
แล้วตอนมีเพศสัมพันธ์ต้องถอดไหมครับ
ก็ลองดู
<laughs> นะคะอันนี้คือคำตอบจากพี่หมอนะคะต้องลองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้จากการต้องลองนะคะใส่ต่อฮะ
เมื่อกี้หมอมากระซิบข้างหูว่าต้องลองดูว่าโอเคไหม
ว่า <laughs> นะคะตามนั้นค่ะลองใส่ดูนะคะ
ใส่ง่ายถอดก็ไม่ง่ายเท่าไหร่แต่ว่าเดี๋ยวก็ชิน
ไม่ค่อยง่าย ใช่ค่ะ
ซึ่งที่สำคัญหลายคนบอกว่าจะหลุดลงคอไหมก็ไม่น่าจะหลุดนะคะ
ไม่หลุด
แน่นแน่นมาก
ไม่หลุดใช่ไหมคะ
ไม่หลุด
พี่หมอรับประกันใช่ไหมคะ
100% ไม่หลุด
และถ้าเกิดว่าหลุดนี่คือมาเบิกค่าใช้จ่ายกับพี่หมอใช่ไหมคะ
มันแน่นมาก
<laughs> แน่นมากนะคะ
แน่นมากครับแน่นมาก
แน่นมาก เดี๋ยวเอากลับไปด้วยค่ะ
เอากลับไปด้วยค่ะติดน้ำลายแล้วค่ะหมอบอกไม่ใช้งานต่อค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ
อืมเออก็ดีนะสะดวกดีไม่ต้องติดเครื่องมือด้วยแปรงฟันก็ลำบาก
โอเคเธอคัดเธอกูเมื่อยแล้ว
โอเคค่ะคัดคัดคัด
ตอนนี้นะคะเราก็เห็นคุณวิทย์ใส่ที่ครอบฟันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารอผลกัน6เดือนนะคะว่าดัดแล้วจะเป็นอย่างไรแต่ที่สำคัญค่ะถ้าใครอยากดัดฟันใสแบบนี้นี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์
ครับ
Zenyum ค่ะติดต่อไปทาง Zenyum แล้วนัดที่คลินิกได้เลยนะคะอยู่แถวไหนก็ไปแถวนั้นนะคะเอาแบบที่โอเคใกล้บ้านคุณนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยกลัวว่าจะไม่โอเคคุณสามารถเข้ามาพบแพทย์ได้ตลอดนะคะเอาเป็นว่าถ้าว่างก็มาถ้าไม่ว่างคุณก็ดัดฟันอยู่ที่บ้านนะคะ
ครับ ว่าแต่ถ้าเกิดจะโทรหา Zenyum นี่เบอร์อะไรอะ
เบอร์อะไรคะ
0658319034 ค่ะ
ค่ะอีดอกจำได้นะคะจำดีค่ะจำเก่งค่ะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณ Zenyum มากๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปดัดฟันแบบใสกันนะคะและถ้าใครสนใจเนี่ยก็ติดต่อทาง Zenyum ได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหลังที่เราจัดฟันไปแล้ว6เดือนค่ะ